เอาแม่ห้างหนังมีดำมีดีอีลีเดอร์สมประการนั่นปีคือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเคยถึงเจาะถึงเจาะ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 
เอ้า
สุดนางเอกสุดจอเป็นว่าเพชร มาไหมแม่ล่ะเจาะให้พี่ดูดิ
เด้าเป็นว่าฮัม
เคยถึงเจาะเคยถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเคยถึงเจาะเจาะเจาะเคยถึงเจาะเจาะฟ้าฟ้าฟ้า
เอาคนภาคกลาง
มายืนข้างๆน้องดู ผู้ใดว่าครูนี่คือกันขอเสียงนะ
มึงต้องเอาให้น้อง
อยากได้ไหมเตะ
บ่แมน
ไปยัง
หนูคือเต้นบ่เป็น
ยังก็
หนูเต้นบ่เป็น
ไอ้บ่ได้ให้หนูเต้นไอ้ให้หนูมายืนอยู่ซื่อๆให้น้องเพชรเป็นคนยั่วขึ้นไหม
อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ
เออหลังจากที่ยั่วน้องเขาไปหลายรอบแล้ว จัดเต็มเลยไม่เป็นการแสดงไม่เป็นยัง
เฮ้ยเพชรเดี๋ยวทำให้เสียชื่อนะเว้ย
เคยถือเจาะเคยถือเจาะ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 ฟ้า ก็เอ็นดูน้องได้เป็นยัง
ฮะ
สิไม่ยืนเฮ็ดนาเซเลเยอะไหนเดี๋ยวนี้ไหม น้องเฮ็ดบ่คือ เพชรเพชรอาจิสอน
ดูดูตัวอย่างดูตัวอย่าง
อีสูงยี่นั่นนี่ก็จะเป็นสูงเนาะ เออก็จะสั่นนะเนาะ
เอออดสวาเนี่ย
เออ สูงเจียวเดียวอยู่เออ <coughs> สมมติว่าเป็นยุคีเพ่นปากกากันแล้วกัน
ฮ่าฮ่า
<laughs> สมสมมติว่ายางม่านมาเขาเป็นผู้ยิ่งมาอาทิตย์ เคยถือจอเคยถือจอ จอจอจอ จอถือจอ ได้ไหม
ไม่ได้ครับ เฮ้ยไอ้เพชร
ไอ้เพชร
มึงต้องได้ดิวะ
ต้องได้ดิเว้ย
ได้ดิเฮ้ยเออพี่ไม่เข้าแก๊งนะเว้ย
เออแบงค์
เขา
เออ
แบงค์
เขาอยากอยู่น้ำอยู่ติ
ไม่เข้าแก๊งนะ
เอ้าถ้ามึง มึงมีเออมึงต้องทำได้มึงทำให้น้องดู
ได้เหรอ ทำ ทำให้น้องดูทำทำให้น้องดู
ค่อยตี
เออ
โอ้ย เอวแห้งไม่ค่อยดีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราล่อโอกาสนี่มาโดนแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
เคยถือเจาะเคยถือเจาะเคยถือเจาะเดี๋ยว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 
ครับ
แบงค์
ครับ
เมื่อวิญญาณร้ายกายร่างไม่มีใครยับยั้งมันได้ ใครขวางใครกล้าทำลาย
ไปล่ะ
ลิงลม
อันเมื่อกี้นี่ยั่วแม่นบ่
เขาให้เฮ็ดเนี่ย
มึงเขาไอเฮ็ดนายั่วไม่ได้เฮ็ดนาหื่นกรรม
หนูย่านว่าหันนี่หนูย่าน
เอาเอา
โอ้ยบ่อยากจะโดน
เอาใกล้ๆเคียงกัน เอา
โอ้ย
เอาใกล้ๆเคียงกันเหมือนเมื่อกี้
เพชรอย่าทำเหมือนพี่แบงค์นะทำเหมือนพี่เราต้องละมุนกับผู้หญิงเออ
อย่า
เคยถือเจาะเคยถือเจาะเคยถือเจาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเพชรเพชรเดี๋ยว ต้องมองตากันด้วย คือเราก็ต้องเข้า
Eye
กับต้องมอง
eye contact ไม่ได้เลยอ่ะ
เราต้องอุ๊ย เข้ากับต้องมองตาเขานะเข้ากับต้อง เนี่ยเออ เคยถือเจาะเคยถือเจาะเคยถือเจาะเจาะเจาะเคยถือเจาะจะละละเจาะเจาะถือเจาะเจาะเจาะอ่ะถือเจาะจะละละเจาะเจาะอ่ะถือเจาะเจาะเจาะอ่ะถือเจาะ
เฮ้ยได้ว่ะ
โอเค ว่ามันยังดอกเขาเรียกตวนบักเพชรนะ นั่นนี่ก็คือบ่มีความรู้สึกให้สัว
โอ้
บ้านพันเออเดี๋ยวก็คอยเลี้ยงลูกกันไปเคยถือเจาะโดนไงมาได้คนละก็ตามสร้างมันบ่พังจากสร้างมันบ่ห่างกะจังก็ทอได้น้องที่อยากคบชีวิตกับแม่ห่างแฉลง